เนี่ยเป็นถือของคุณบุษรินมานะคะก็จะมีก็จะมีการเขียนข้อมูล แล้วเอามาเก็บไว้ มาเก็บไว้ในเราถึงแม้ว่า
รู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้น้อมนำไปปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต หรือวันนี้วันนี้ผมโชคดีนะ ได้มาพูดกับสื่อมวลชน ผู้ที่เป็นตัวแทน เป็นผู้ที่จะไปที่โครงการนี้รู้ไหมครับ สืบเนื่องสืบเนื่อง สืบเนื่องจากว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงพระโลกอยู่ยากแล้ว นะมันกระทบกระเทือนไปทั้งประเทศไปทั้งโลก เนื่องจากว่าหนึ่ง เรื่องเศรษฐกิจก็ดี เรื่องของความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคมเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของเอาไว้ใช้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันไปไม่ถึง ที่ ผลิตข้าวได้มากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก แต่เราไม่สามารถที่จะตั้งราคาได้ ว่าเราจะขายราคาปุ๊บเสื่อมสภาพปุ๊บเมื่อมีโอกาสขายต้องขายนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยกำหนดไม่ได้มันขึ้นอยู่กับคนที่จะ
บางคนอาจจะมองไปในหลากหลายรูปแบบ เราก็เอาของของเราให้เขาไป ของที่ให้ไปนั้นน่ะดวงใจนะ ชัดเจนไหม เอ้าตามหาเจ้าของใบนี่ไง เป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเราสองคนข้างหน้าเรื่องนะคะใจเย็นๆรู้ว่าที่